จุก่อนจะคำ ได้ลาบเหนือมา
บ่มีอันบ่มีแนว
สูตรใหม่สูตรใหม่ เบิดเลย ตามใจตามใจ ร่วนแล้วเรียบร้อย คนเลยเนาะ มามาครับนี่ ได้พริกลาบเมืองเหนือมาใหม่ๆ ลอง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  ไปกินบ่ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ ชิมก่อน หอมหอมหอม